แนะนำอีกหนึ่งโรงแรมดีๆใจกลางเมืองนาโกย่าฮะ ใครกำลังหาที่พักเมืองนาโกย่าที่คุ้มค่าและสะดวกสบายลองดูไว้ โรงแรมนี้ก็ตั้งอยู่ในย่านซากาเอะนะฮะ ถือว่าเป็นย่านใจกลางเมืองนาโกย่าเลยเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญเลย ที่นี่ก็คือ Comfort Inn Nagoya ฮะ ซึ่งก็ทำเลต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าอยู่ติดกับสถานีรถไฟใต้ดินซากาเอะเลยนะฮะ สามารถโผล่ขึ้นมาก็เจอโรงแรมได้เลย ตัวล็อบบี้จะอยู่ชั้นสองนะฮะ ด้านล่างก็จะมี Family Mart ด้วย สะดวกมากๆ นี่ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะฮะ ซึ่งเขาก็เช็คอินได้ช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะฮะสำหรับโรงแรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันทุกที่ดังนั้นใครมาถึงก่อนก็กระเป๋ามาฝากไว้แบบนี้ได้ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งพักนะ ซึ่งมุมนี้เขาก็จะมีน้ำดื่ม กาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยฮะ กดบริการฟรี ซึ่งสามารถเราสามารถใช้บริการได้ทั้งวันหรือทั้งคืนเลยนะมากินตอนไหนก็ได้ฮะ ตามสะดวกเลย นี่นะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มนะ นี่แล้วก็มีตู้ซุปร้อนๆด้วยฮะสำหรับในวันที่อากาศหนาวๆนี่ใครอยากซดซุปร้อนๆก็กดได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนู special ในแต่ละวันนะฮะก็จะมีน้ำพิเศษที่เป็นเครื่องดื่มเมนูพิเศษในแต่ละวันนะฮะก็ถือว่าเป็นมุมบริการเล็กๆที่ดีตรงว่ามากี่โมงก็ได้นะ ก็สามารถมาใช้บริการจุดนี้ได้เลย สามารถกดน้ำเมื่อนั่งกินบนห้องได้ด้วยนะ นี่ มาดูห้องพักกันบ้างฮะ สิ่งที่ชอบมากๆ ของโรงแรม Comfort Inn Sake ที่นี่นะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เรื่องทำเลเนี่ยดีมากๆนะ และอย่างที่สองเลยที่ชอบสุดๆก็คือห้องฮะ ดูว่าห้องพักกว้างมาก เราถือว่าห้องกว้างเลยนะ แล้วก็ราคาเทียบกับราคาห้องพักเทียบกับตัวห้องเนี่ย ถือว่าคุ้มค่านะ วันที่เราจองมาอยู่ที่คือเราประมาณ สองสามพันนี่นะ ก็ลองเช็คราคาดูทีนะ แต่โดยรวมเราเชื่อว่าน่าจะคุ้มค่ากว่าหลายๆโรงแรมเลยนะ นี่ทีวีก็ใหญ่นะ เป็นสมาร์ททีวีนะ นี่มีมุมนั่งพัก daybed ตรงนี้ด้วยนะ ก็มีโต๊ะเล็กๆเป็นมุมมุมรับแขกเล็กๆนะ อันนี้เราจองมานอนสองคนนะแยกเป็นสองเตียงก็ได้ห้องแบบนี้เลย นี่วิวฮะอยู่ใจกลางย่านซากาเอะเลย โดยรวมต้องบอกว่าห้องใหม่มากๆ แล้วก็กว้างอย่างที่บอกอันนี้โซนที่เป็นล้างหน้าเนี่ยเขาก็จะแยกมาตรงนี้นะ อุปกรณ์เครื่องใช้ก็มีให้ครบครันฮะตามมาตรฐานโรงแรมญี่ปุ่นเลย พื้นที่ก็ถือว่ากว้าง สามารถวางกระเป๋าไปใหญ่สองสามใบเปิดจัดของได้สบายเลยนะ นี่เนี่ยมุมนี้ได้ใช้บ่อยเลยนะ นั่งกินข้าวกินขนมดูทีวีได้เลยสบายๆปลั๊กก็เยอะมากฮะที่นี่ ในส่วนของเครื่องนอนต้องบอกว่าดีเลยนะ นี่ชอบมาก เตียงนุ่มสบายมาก แต่หมอนเนี่ยที่นี่เขาเหมือนจะให้หนึ่งใบต่อหนึ่งเตียงนะฮะ ก็ใครชอบหมอนเพิ่มก็ลองขอเพิ่มมาดูนะ ส่วนที่ชอบอีกอันนึงสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยก็คือแอร์ปรับได้ฮะ นี่ แล้วอย่างบอกทีวีเป็นสมาร์ททีวีฮะ มี Netflix มี YouTube ฉะนั้นเพลินๆได้เลยอยู่ห้องก็ดูสบายๆได้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมแนะนำนะ ถ้าใครมาเที่ยวนาโกย่าแล้วที่นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจฮะ อย่างที่บอกอยู่ใจกลางย่านซากาเอะเลยนะ อยู่ตรงข้ามกับร้านดองกีด้วยนี่ดึกๆก็เดินไปช็อปฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านดองกีแบบนี้ได้เลยฮะ นี่ฮะสถานีรถไฟใต้ดินที่อยู่เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วเจอโรงแรมแล้วฮะ สะดวกมากฮะ